สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Sydney Channel นะครับอ่าวันนี้นะครับที่ผมจะไปเนี่ยก็คือจะไปสะพานเหล็กนะครับทุกคนพอดีว่าเพื่อนที่มอเกษตรของผมเนี่ยมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับบางเขนเนี่ยจะมาสะพานเหล็กกันอ่าผมก็เลยแบบเออเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็ไปสะพานเหล็กกับเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับเป็นแบบ vlog ชิลๆสำหรับวันนี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวไปดูกันนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเจอเพื่อนๆผมกันนะครับตอนนี้เพื่อนๆผมก็กำลังเดินทางมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go นี่นะครับทุกคน เราก็มาถึงแล้วนะ ไอ้น่ะ
Two thousand years.
นี่นะครับเราก็เจอเพื่อนเราแล้ว สอบเป็นไงบ้าง
เต็มเต็ม
เต็ม เฮ้ยโอ้โหคนอยู่เยอะจังเลย
มีอาโปลูด้วย
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่คือแก๊งเพื่อนผมเองนะครับทุกคนโบกมือสิ
อุ้ยทำไมสีกล้องสวยจังอะ
ต้องแบบปรับภาพมาแล้วนี่นะครับคนเริ่มต้นมาจากคนนี้
นู่นคนนู้น
ที่เขาอยากมาเอาคนไหนนะอ๋อคนนู้น ไอ้นั่นไอ้ไอ้นั่นอ่ะเออคน ที่เราจะมาดูแล้วจะมาซื้อกันในวันนี้ แนะนำตัวนิดนึงครับน้องกัน
พ่อชื่อจุนแม่ชื่ออ่อยจ้า มาเก็ตไออาร์ เออของญี่ปุ่นว่า
วันนี้จะมาซื้ออะไรครับ
ไอ้นี้เป็นร้านของยูทูบเบอร์นี่ใช่ไหมสปิริตทอยของพี่โบ
มาเดินมาเดินเล่น
อ๋อเดินเล่น
มาเดินเล่น
อ๋อเดินเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีๆเงินก็จะหายไป
อ๋อ เออลืมลืมถามชื่อเพื่อนๆเลย
ชื่อมนนะครับ
นี่ชื่อมนคนนั้นชื่ออาร์มนะครับไอ้นี่ชื่ออาร์ม นี่ชื่ออาร์มนี่ฮะอันนี้พลอย นี่พลอย นี่ซีอีฟแล้วก็กันโอเคครบแล้วนะครับทุกคนแกนนำนะครับที่จะจะมาสะพานเหล็กวันนี้ผมบอกเลยว่าผมอยู่แถวๆนี้มาตั้งห้าปีไม่เคยมาเดินเลย
สวัสดีครับ
ไปครับ เดินไปชั้นสองกันแล้ว นี่วันนี้ผมจะอยู่เป็นคู่พี่บ่าวนะครับ อันนี้เรารู้จักกันมานาน
สามปี
สามปีแต่โลกกลมนะครับต้องบอกว่าโลกกลม เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับสลัมมน นะผมอยู่เพชรบูรณ์มนอยู่พิษณุโลกนะครับนี่ นี่ผมว่าต้องโดนแล้วผมว่าผมมาสะพานเหล็ก นี่นะครับ เราเจอพอดีเลยพระที่สามขายเท่าไหร่ครับพี่ อันนี้
เก้าห้าสิบ
เพิ่งออกวันนี้
อ๋อวันนี้ใช่ ผมอยากซื้อเลย ได้เกมใหม่ นี่พี่พี่ขายของที่ร้านพี่หน่อย
ร้านอยู่อ่าชั้นสองหน้าแมค
นี่นะครับ นี่ครับร้านพี่เขานะครับ เจ ที Game นี่นะครับทุกคนผมก็ได้ฟีฟ่ายี่สิบสามมานะครับ ส่วนน้องกันน้องกันได้อะไรครับ
กันดั้ม
กันดั้ม
พี่ใส่ถุงอยู่
นี่
อันนี้มันจะมีโมบิดิกเลย
นี่นะครับ ของเพื่อนผมสั่ง กันดั้มโอ้โห ไปแล้ว เฮ้ย ไอ้มาก็มีนี่มา
มีอะ
ไอ้มาก็มี skin เอาวิ เออ คุณคุณจะได้อะไรไหมครับ คุณซี
อาจจะเล็งอยู่
นี่
เล็งจูจูสึอยู่
เราดู อ่า แหล่งรวม ของเล่นและเกม นี่ครับ
พี่พี่เขามองพี่เขามอง
พอแล้ว ไม่จำหน่าย โอ้นี่คือคร่าวๆนะผู้เชี่ยวชาญบอกมานะครับ เมื่อกี้คืองานอะไรนะครับ คุณอาม
งานจีนครับ
อ้าว ของก๊อฟเหรอครับ
ใช่ครับของก๊อฟครับ
แล้วเขาทำไมไม่เขาไม่จำหน่ายครับ
เขาเขาเขาไม่ให้เรียกว่าของก๊อฟเขาให้เรียกว่างานจีน
อ๋อ นี่เราอยู่ชั้นหกของอะไรครับคุณอาม
ของเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กครับ
นี่นะครับ กับร้านนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือพี่เจ้าของร้านนะครับ
อ๋อไม่ใช่เจ้าของร้าน
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับ แต่ว่าพี่เขาทำงานที่นี่นะกำลังแพ็คของอยู่ นี่นะครับ อ่ะพี่พี่ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวนิดนึง
ชื่อบีครับ
อ๋อพี่บี
ครับ
นะครับ อันนี้ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่บี
อ๋อเมกาพลาซ่า
นะครับ
อ่าชั้นหกครับ
โอเคครับ
ครับ
ก็นี่นะครับ งานเรซินทั้งหมดเนาะ
เออ ครับเป็นเน้นงานโลกอ่าวันพีซอ่านารูโตะครับ
ครับ
แล้วก็มีพวกแซมแซมพวกงานอ่าค่าอ่าพวกดีซีมาเวลนิดนึงครับ
ครับนี่ครับ ใครที่สนใจก็นี่ครับเจอพี่ของเราได้
ครับ
นะครับขอบคุณครับสามารถนิดนึงนะครับ
ครับ
นี่ แกะชมรมกล่องสุ่ม นะครับ เอาแล้ว
โอ้ตัวนี้
ไม่ต้อง
อยากได้บัตรละเอียดนะฮะนี่ ไป
ขึ้นข้างบนมันเปิดกล้อง เออนี่แหละต้องเปิดแบบนี้เพื่อน
ไอ้มน ไอ้มน
อย่าดูการ์ดข้างในนะ
เอาแล้วดิ
เฮ้ยมันมีอีก
ไม่เหมาะกับมึง เป็นบัตรละเอียด
อ๋อนี่
เสียงอะไรวะ
นี่คือที่มนได้นะครับ
ตัวนี้คือแบบ
โชว์ดิ
君の虜になってしまえばきっと
แฟนวูดดี้ไง ถ้ามึงจับอีกตัวมันได้วูดดี้
โคตรเศร้าเลยเลยให้ส่งก็ได้
ไปพลอย
โอ้ยแป๊บนะเฮ้ย
อาพลอยครับ
ไม่ถุงน่ารักมากเลย
อุ้ย
เฮ้ยเท่ว่ะ
อุ้ยเท่อะ
แม่ตัวนี้แม่ตัวในถุง
โคตรเท่อะ
เท่อะ
ไม่ได้ ตัวมาก็ไม่ใช่แล้วไม่ได้ ไม่ได้
เป็นเล่นร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำได้ยังไง
ครบแล้วว่ะ เราจะไป เยาวราชกันตอนเย็นนะทุกคน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวถึงเยาวราชเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นที่เยาวราช
เกิดการเป็นแผนเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นอะยังไงครับ
ก็คือเราขี้เกียจไปเยาวราชแล้วมันมีแต่อาหารเจเพราะฉะนั้นเราก็จะไป จุฬา
อ่า
ไปหาอะไรกินแถวจุฬา
วันนี้เราเปลี่ยนแผนนะทุกคนจากเยาวราชนะครับมาเป็นแถว บรรทัดทองสามย่านนะครับ นะ
เติมบนหรือเติมล่าง
อันนี้ยังไม่หมด นี่เราจะมีฟิวนี่เลยเขาเพิ่งมาเสิร์ฟ
คอหมูย่าง
อันนี้คอหมูย่างนะครับทุกคน
ให้คนนี้ชิมให้คนนี้
อ่าชิม ชิมเป็นไงคอหมูย่าง เป็นไง
ร้อนครับ
เหรอ นะครับอินฟลูเอนเซอร์ชิมดิ
เฮ้ยทำไมป้อมมันไกล
ชาติเป็นไง
ไม่จิ้มก็อร่อย
อ่าแต่
ปล่อยถ้วยปะล่ะ เอามันมีฝั่งนู้นอีกถ้วยหนึง
ไม่ต้องเราเด็ก
เนี่ย เนี่ยทุกคน อือหือ แซ่บ
ว่าคลิปนี้แม่น้อยต้องภูมิใจ
เราภูมิใจในตัวกู ทุกคนอาหารเราก็มาครบแล้วนะครับ นี่นะครับ ตำข้าวโพด ไอ้นมไส้ก๋วย
แสงอยู่ไหนอะ
อย่าออกเยอะๆแหละ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเวียนหัววะ
อย่าได้ airtime เลย
ถือแหละหนึ่งสองสามแล้วก็แค่นั้นแหละ
หนึ่งสองสาม
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ผมนะครับกดไลค์ นะถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณแคร์กดอะไร กดอะไร
กดอะไร
กด subscribe
เอ้าเหรอ
เออ กด subscribe แล้วกดอะไรครับ กดอะไรอีก
กดปิดเลยครับ เจอกัน
สำหรับวันนี้ผมกับเพื่อนๆและ คนนี้ที่ออกกล้องคนสุดท้ายนะครับมนและ มาร์คขอตัวลาไปก่อนสวีดัตสวัสดีครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย